ก็เดี๋ยวเดินดู ตรงนี้ร้อน โอ้ยเจ้าของเล่นนะคะ
น้องเข้าไปนอนแล้วพวกนี้
ก็ปลาโป่ง เก็บบรรยากาศกันนะคะ เดี๋ยวเราจะหาอะไรกิน มีไก่ฉีกของเราก็ยังไม่เจอนะคะทุกคน
นะครับเข้ามาแล้วจ้า เอามานั่งก่อนเลย
อันนี้ตัวอะไรคะบีทำไมหน้าตา ตลกเหมือนลิงจ๋อ
ไม่น่า
ก็บีอะไม่อยากกินอะไรสักอย่างอ่ะ
ก็จะชวนนั่งไม่ยอมนั่งเดิน
เอาเหรอโอเคโอเค เดี๋ยวเอาไปนั่งตรงข้างหน้าก็ได้ ตรงกลางเลย จะได้เก็บ โอเคเราเจอกบด้วยนะคะ โอ้เราเจอตุ๊กตาเป็ดเต็มเลย